เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการกินนะฮะเรามารู้ประวัติของข้าวแช่กันหน่อยดีกว่าไหมครับ ข้าวแช่นะฮะคืออาหารพื้นบ้านของชาวมอญครับมักจะกินกันตอนหน้าร้อนครับผม
อ่ะมาพอดีเลยครับ
โอ้ ว้าว ว้าวขอบคุณค่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มกันเลยดีไหมครับ วิธีการกินที่ถูกต้องนะครับเราจะเริ่มจากของคาวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไล่ไปของหวานคือเริ่มจากลูกกะปิไล่ไปเรื่อยๆนะครับหรือจะสลับกันก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบของเราเลย ตักเครื่องเคียงเสร็จนะครับตักข้าวตามแล้วก็ซดน้ำมะลิลอยนะครับหอมเย็นชื่นใจสุดๆเลยครับ ลองดูได้เลยครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณเอ็มออน
ค่ะ
เราจะไม่เอาเครื่องเคียงใส่ลงไปในชาม ข้าวแช่นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เสียรสชาติของดอกไม้แล้วก็ควันเทียนครับ ต้องกินแยกกันถึงจะอร่อยครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เชิญครับ
กินแบบที่ทอยบอกนี่อร่อยจริงๆ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณปานเทพมากนะคะ
ยินดีครับ
เดี๋ยวมื้อหน้านี่อิงขอเป็นเจ้ามือบ้างนะคะ
ได้ครับ
<laughs> ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวอิงไลน์ไปนะคะ
น่ารัก
<laughs> งั้นกลับก่อนแล้วนะคะวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
งั้นเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ขอตัวนะคะคุณปันเทพ ค่ะ
นี่ไปแอบดักไลน์กันตอนไหนวะพี่
คุณเอ็มออนนะดิเขาจัดให้ตั้งนานแล้ว
โอ้โห
ไม่กล้าบล็อกว่ะ
ลูกน้องพี่เขารู้ใจพี่จริงๆเลยนะฮะเสิร์ฟไปถึงที่ตลอด
ถึงที่ตลอด
ถึงที่ดิพี่ที่สุดเลยครับพี่โอ้ยผมล้อเล่น
ถึงที่ ถึงที่นี่อยากจะไปที่ไหนฮะอยากจะไปที่ไหนบอกมา
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นล้อเล่นพี่ผมล้อเล่น
ที่